สวัสดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดวังโล่งคนก็เต็มเลยพี่น้อง มาอันนั้นตะอ้นก็หากะมาแต่ตลาดพี่น้องเลยมาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หยังแหน่แล้วก็น้องนัทสิเป็นคนล้างผักเด้อพี่น้องบ่าวแพนก็ตำอยู่ บ่าวแพนเฮ็ดหยังอะน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ตำหยัง
ตำหุ่งลอยฟ้าพี่น้อง
ปลาหงลอยฟ้าบ่ได้กินโดนเลยเนาะ อืมพากันกินข้าวพี่น้อง
ไปบ่ได้บอกเป็นทางเขาอยู่ สบายดีเด้ออยู่เขาพากันกิน
พากันกินข้าวพี่น้อง เฮ็ดหยังเด้สาวนุก
สบายดีจ้าพี่น้อง
เออปอกมะฮุ่งให้บ่แพนเพิ่นสิเฮ็ดทำมะฮุ่งลอยผ้าเด้อพี่น้อง เฮาสิล้างผักเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยนั่งนั่งหมดเลย
เอ๊ะกันสิไปเบิ่งกระปุ้งที่หน้าเหิน
แม่ได้เบิ่งหมักหมักปรุงอยู่หน้าเฮือน
กันจะเบิ่งตอนเป่าตอนมัดตอนห้อยก็ไปเบิ่งในซองกาหน้าตาอ้นเลยเด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> พระภาพ
มาลักลีคนเดียวอยู่ในบ่ผ่าพี่น้อง
<laughs>
นี่
นี่
ตัวนี้
ไผเป็นคนเป่านี่
ชื่อมาอันนั้นหน่อย
หนังขึ้นน้อยลง
<laughs> เพิ่นจัดให้ลูกเพิ่นพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่สุดได้นี่มีเอากระแป้งเสือเนาะเวลา
แม่นเป่าแล้วก็จุบหมู่หมู่บ่กล้าบ่กล้าแบบเจาะหานะยันแบบแตกเลยหมู่ยาน
ตัวนี้ก็ใหญ่
เอาเขาแป้งให้ใส่ให้ใส่เนาะ
เอานั่นแหละ
มันก็ปักปักเลย
น้อยเลยค่ะนะ
ตัวน้อยค่ะ
โอ้ คนสวย
ใช้อะไรจะคองมันเกิดนะ
ไม่ได้หรอ
นอนอยู่ในเด้อพี่น้อง
นอนกอดหมี ขันเป็ดคือนะโอ้
มันนั่งอยู่แถวนี้บ่ไหนนี่บ่
เอ้า
คือว่ากินอยู่ในนี่กลับไปยามมาหมู่หมูกาจับแตกแตกแตกบ่ตายเลยพี่น้อง
โอ้มอนักลองเป่าเดี๋ยวแตะปากมันแหกโอ้ คนจะดิน
ไปไปดิไปสิไปล้างพักเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีอีกครั้งจ้า
เออเสียงดังฟังชัดเลย เอามา
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ต้องไปหลัง
โอ้ย
ดัง
โอ้ย
เอาไปพูดเองไปพูดเอง เราสิไปลงไปหมดนะ พักอีเลิศนอนเด็กเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่พออยู่เลยเออบอกนี่เลยนี่นั่งแล้วลงนั่งมันไปนี่
ไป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 
ไปแม่พักกันหมด พักไปวัดกันนี่
ลาลาลาไปหมดน้ำไป
บ่มี
ลากพัก
มีแล้วใครเลิกมีเหรอบ่ คือบ่เห็น เห็นว่าอีเลิศนะลูก เอออันนี้ได้ชงเลย พี่น้องมันมาข้างพี่
เอ็นมาไปเลย
เห็นบ่น้องนัทไปอีเลิศนะนั่งข้างคุณลูก
เลิศเห็นเห็น
เด็กๆพากันล่างพักล่างมีเลยพี่น้องเด้อ ตะโอนเทียดพันกระปุ้นว่ะ
ตัดเลยเลย
เอาออกโลด
ลงแล้วนั่นแหละ
นี่มีดนะลูก
มาไหม
อ่ะถือถือตัวดูเนี่ย
เออ
แต่อะไร
เว้นตัวต่ำของ
พักเนาะ
กินข้าวแล้ว อยากกินข้าวกินละ มา
ใส่มาดู ลังเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวไปเลย
มาค่ะ โดยโดย
อยาก
ไว้ปั้นเอื่อยเด้อลูกเด้อ
คือคนตัดเองเลย
ก็
ตัดออกไปเลยหัว
ไอ้นั่นก็อย่าตัดออก ไอ้นั่นก็ตัดออกเบิดอันนั้นเลย
เอาได้เบิดเอาได้
ปล่อยเอเตอร์ได้ ประเด็กเบิด
แดดปวดแล้วใส่
โทรหาเลย
เอาแค่เปล่า
อ่า
แซ่บ
แซ่บนะ
แซ่บเลย
แซ่บนี่เลยนัวเนาะ
ล่างผักซอยกันพี่น้อง
เออโอ้
ล่างบนเกียกแล้วเขาเห็นยังเอาอันนั้นเนาะเห็ดเขากินกับเป็นเนาะ
มีตัวฟ้าละละ มันรวมกันหลายคน กินได้ไม่เกิน กินอะไรนะ
เสียงโหนะ
บ่ได้
จ่อจ่อมองหน้าวัง เป็นมันก็อดมันก็ ตึ้งไป เป็นสักยา
แน่
ง่า แต่มันขับ กา
ไปเลย
มันบ่ออก
เอาที่อะไรยังเอา
บ่แม่นอันนี้มันคือหูกระลากกระยะเข้าตายแล้ว
มาบ้านเจ้าที่เขาตั้งมา
ไปดีจ้าพี่น้อง
หัวคำแล้วนะคือเขา
น้องแน่
ยืนมือบอกแพนค่ะ แซ่บ
เออลองแรง
ไปนะ ลืมถือช่องแพนเนาะ ยกไปถึงเนาะ
น้องกู
เดือน
เบาแพงคนกินอย่างนี้
สี่เดือนนะลูกทอดบอก
ลองอร่อยแน่นอนพี่น้อง
เจ้ามือ
ตรงกลาง
มาฝากกล้อง
เรื่องกลาง
ของแม่ทำหน่อยดิ
อันนี้อันนี้ เว้ย
ของป้าได้ใส่อยู่ในห้องกู อยู่ในเพื่อนกู
จ้างคนได้จริงๆเนาะ แต่เขาก็เอาโอวัตถุไม่เลย
ข้าวมันน้อยเนาะ
เพื่อนแห้งกระเต็ก
เป็นใบเป็นใบเอาอะ
จนบ่ายกินข้าว ไม่น้อย
เด็ดเออเด็ดออกเป็นใบรถ เด็ดลูกเด็ด
เข้าแม่นึงยังคือเก่าเพื่อน นี่เขาบริษัทเกียบ
ทางนี้กับผ้าหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำกัน
นี่พอดี
หากันแซ่บอิ่มพอดีป่ะภาพอ่ะ
ข้ามข้ามไปไปไป
สบายดีเบิดขึ้นรถ
อะไรไง อะไรนี่
ล่างเอาเป็นใบเลยพี่น้องผักล่างเลย
นั่งเนี่ย
พอมันจะได้สะอาดเนาะ
คอยคนเดทไอ้นะคนลา
เอาเลยนะ
บอก
ได้ขนาดถูกได้
เก็บมาเป็นหยอดหมดเรียนไปหยอดเอามาจะล่าง
หาจนซีกันเลยนะ
เจ้าคนนี้อ้วนได้ตอน
เนาะ ได้แน่ตอนนั้นไอ้จ่ออยู่เลยเนาะ
ไปมาหมดแล้ว ผักมันไหนแล้วที่เห็ดพันผ้าบอก
สบายดีน้องมากินข้าวต้มน้ำแดง
ใส่ใส่
เออมันจะพักละเวลาจะมันจะจะ
มันดูจะสบายนี่เสืออีกเนี่ย
เออเป็น
โอ้ยพออยู่ในลำท้อง ถือเลยนะ
ก็จะตกไปมา
สิบเอาสิบเอา
ว่า กูความหนักสูงกว่า
นั่งยากน้อง
ก็เลยอยาก
อันประเภทนั่งสูงกว่า ปลากับขอโทษขออภัยด้วยน้องเด้อ ขอคนนั่งนะเพิ่น
โอ้ บ่แม่นบ่บ่พอ นั่งแบบเห็นมันก็ยากไอ้ท้องมันแบบใหญ่เนาะ ก้มก็ยากแหละ ตอนแรกตอนยังน้อยก็คิดว่าโอ๊ย คนท้องเป็นหยังคือสิก้มบ่ได้แต่ก็มาคิดเออเออคือฮู้เนาะมันก็คาท้องแล้วเนาะท้องใหญ่มันก้มบ่ได้แล้วเนาะ คือคนปุ้ยนั่นแหละ มันใหญ่โพดมันก็คาเนาะ
แล้วเกิดพี่น้อง
มา เข้ามาปีหน้ามาลามา มาจากไหนเออลาลาเองก็ได้ ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks นะพี่น้อง
ฝากช่องครอบครัวสาวผู้ไทยนะเด้อจ้า บ๊ายบาย